สงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิดกลับยืดเยื้อจนดูเหมือนไม่มีวันจบ หลายคนอาจคิดค่ะว่าเมื่อโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนน่าจะสิ้นสุดลงในไม่ช้า แต่จริงๆแล้วมันอาจไม่ได้ง่ายขนาดนั้น วันนี้ Y WORLD นะคะจะพาคุณมาวิเคราะห์แบบเจาะลึกค่ะว่าทำไมสงครามครั้งนี้ถึงไร้ทางจบเร็ว แม้สหรัฐจะเปลี่ยนผู้นำก็ตาม และใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากวิกฤตครั้งนี้
Y WORLD
เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะนักวิชาการไทยอย่างผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤษดาพรหมเวชวิเคราะห์ไว้ค่ะว่าสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนยังคงซับซ้อนและเต็มไปด้วยผลประโยชน์ที่มองไม่เห็นเช่นธุรกิจอาวุธในสหรัฐที่เติบโตขึ้นจากวิกฤตครั้งนี้บริษัทอาวุธหลายแห่งในสหรัฐทำเงินมหาศาลจากการส่งอาวุธสนับสนุนยูเครนพูดง่ายๆค่ะว่าสงครามคือกำไรของพวกเขาและนี่อาจเป็นเหตุผลสำคัญที่กลุ่มอำนาจเบื้องหลังหรือ Deep State ไม่อยากให้สงครามนี้จบง่ายๆแม้ทรัมป์จะเคยสัญญาค่ะว่าจะยุติสงครามภายใน หนึ่งร้อย วันหลังรับตำแหน่ง แต่การเจรจากับรัสเซียโดยเฉพาะกับประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินอาจไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดที่น่าสนใจเลยก็คือแม้สงครามจะเกิดขึ้นในยุโรปตะวันออก แต่ผลกระทบของมันกลับลามไปทั่วทั้งโลก ทั้งราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น และปัญหาเศรษฐกิจที่ทำให้หลายประเทศเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤษดานะคะ ยังชี้อีกค่ะว่านอกจากธุรกิจอาวุธแล้ววิกฤตครั้งนี้ยังเป็นโอกาสของบางประเทศในการแสวงหาความได้เปรียบทางเศรษฐกิจ เช่นการขายพลังงานสำรองในราคาสูง และการทำลายความเชื่อมั่นต่อคู่แข่งในตลาดโลกส่วนในฝั่งยุโรปเองนะคะ บางประเทศค่ะเริ่มรู้สึกกดดันจากผลกระทบระยะยาว บางเสียงในยุโรปนะคะ เริ่มตั้งคำถามค่ะว่าการสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องนั้นคุ้มค่าหรือไม่ เพราะตัวเลขงบประมาณที่ถูกใช้ไปกับสงครามมหาศาลจนกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน แต่สิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นก็คือวาทกรรมทางการเมืองในยุโรปค่ะ นักวิเคราะห์หลายคนมองค่ะว่าวาทกรรมที่สร้างความกลัวเกี่ยวกับรัสเซีย หรือที่เรียกว่ารัสโซโฟเบียกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการโน้มน้าวให้ประเทศต่างๆสนับสนุนยูเครนต่อไปค่ะ แต่คำถามสำคัญก็คือแล้วประชาชนในประเทศเหล่านี้ล่ะคะ เขามีความคิดเห็นอย่างไรต่อสงครามที่ไม่มีวันจบนี้ และถ้ามองกลับมาที่ผู้นำอย่างโดนัลด์ทรัมป์การที่เขาออกมาพูดว่าจะยุติสงครามนี้ได้ อาจเป็นแค่กลยุทธ์เพื่อดึงคะแนนเสียงจากชาวอเมริกันที่เริ่มเบื่อหน่ายกับการส่งงบประมาณสนับสนุนสงครามหรือเปล่าทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าสงครามไม่ได้มีแค่ด้านเดียวค่ะ มันเป็นเกมหมากรุกที่มีตัวแปรซับซ้อนหลายตัว ทั้งการเมืองเศรษฐกิจและอำนาจที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง แล้วคุณล่ะคะมองว่าสงครามครั้งนี้จะจบลงได้จริงหรือไม่ หรือมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกที่ยืดเยื้อออกไปอีก
Y WORLD.